เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนที่เป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมไปได้ง่ายเลยนะครับผมอ่ะก็ก่อนอื่นนะครับผมเวลากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้ผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันไปได้เลยอ่ะแล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามกันไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะได้เข้าในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็หน้าต่างเป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่ะก็นี่ก็นี่เลยนะผมอ่ะแล้วในเว็บไซต์ก็ได้มีเรื่องกดลงชื่องานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะผม แล้วพอเรากดสมัครกันมาแล้วนะผมก็ได้มีเรื่องกรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ด้วยเนาะและติ๊กตัวนี้ไปผมเพื่อเป็นการยืนยันเนาะกดสมัครไปผมทีนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วผมก็ตามแบบนี้ไปเนาะอ่ะครับผม หรือว่าใครที่มีบัญชีแล้วจะลงชื่องานก็เรากดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานกันมาเนาะอ่ะครับผมเรากดลงชื่องานไป อ่ะแล้วก็พอเราได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะผมหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้แล้วผมหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงนี้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะหรือใครนะผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้เราจะเติมเงินนะผมก็เรากดเข้ามาผมที่เติมเงินตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงินนะผม อ่ะแล้วเราเข้ามากันแล้วในส่วนของการเติมเงินผมในหน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้ง่ายๆเนาะเป็นกดคลิกเข้ามาผมที่ช่องทางการเติมเงินนะผมเราก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยผมในช่องทางการเติมเงินเนาะจะเป็นการให้เลือกช่องทางการเติมเงินนะผมสี่ช่องทางแบบนี้เลยเนาะจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ผม TrueMoney Wallet เนาะและ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมสี่ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ผมเราก็สามารถจะเลือกกันได้เลยเนาะอ่ะเราอยากจะเติมช่องทางไหนผมในการเติมเงินเราก็เลือกไปได้เลยนะผมในสี่ช่องทางนี้เนาะอ่ะหรือว่าเราเติมเงินไปได้แล้วนะผมเราเติมเงินไปเสร็จแล้วเนาะเรามียอดเงินกันแล้วก็เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วพอเรากลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยนะผมเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่เนาะอ่ะแล้วพอเรากดมาเลือกกันที่หมวดหมู่และหมวดหมู่ก็เป็นบริการแล้วกับเราได้เลือกทำการครับผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมเมื่อกี้เราทำการปั๊มผู้ติดตาม TikTok ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดเลือกไป อ้าวแล้วพอเราเลือกไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้ก็มีบริการให้กับเราได้มาเลือกกันต่อผมเราก็เลือกกันดูเนาะได้ส่งบริการเนาะผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมก็กดเลือกไปเนาะ อ่ะแล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วแล้วผมอ่าแบบนี้เนาะหลังจากที่เลือกหมวดหมู่และบริการไปได้เนาะก็เรากดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราแล้วผมบริการเข้าล็อกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์ของคลิปเออพอได้ลิงก์ของหน้าโปรไฟล์ TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันไปได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปแล้วผม อ่ะแล้วพอใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะแล้วพอสั่งซื้อกันมาได้แล้วนะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะอ่ะเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะผมแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็หลังจากการสั่งซื้อไปนะครับผมคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์นะผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยผมกับประวัติการซื้อเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้ผมเราก็เข้ามาดูกันเนาะอ่ะแล้วก็เข้ามาดูนะผมออเดอร์ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้นะผมก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มาแล้วผมว่าสถานะเราดำเนินการอยู่เนาะเราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนหรือรีบๆเลยมากมายเลยเนาะก็แค่รอกันไปก่อนนะผมตามแบบนี้เนาะอ่ะแล้วผมว่าในระหว่างนี้ที่เรารอเรื่องของเรากันอยู่หากว่าใครมีเกิดการสนใจบริการอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์นะผมอยากจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมเนาะเผื่อทำการนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกไปที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เขาบริการทั้งหมดเนาะ อ่ะแล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วในส่วนบริการทั้งหมดนะผมในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็ได้เป็นอย่างนี้เลยแล้วผมเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็มาดูบริการอะไรส่วนอื่นๆได้นะผมในส่วนของเว็บไซต์เนาะหรือว่าอยากจะดูผมเป็นรายละเอียดของบริการนะผมเราก็สามารถที่กดคลิกเข้ามาแล้วก็มาดูกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่าเข้ามาดูเข้ามากดคลิกดูกันได้ผมตามนี้เนาะอ่านี่เลยครับผมอ่านะผมใครที่สนใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยนะผมตามนี้เนาะหรือว่าใครเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้อไปนะผมในระหว่างนี้เนาะอ่าแล้วเกิดมีปัญหาอยากจะแจ้งปัญหากันมินเราก็สามารถได้กดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าตั๋ว อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามาที่คำว่าตั๋วกันแล้วผมส่งตั๋วก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็แจ้งปัญหากันเป็นได้ง่ายเลยผมเพียงกดคลิกเข้ามาแล้วนะผมก็ไปพิมพ์หัวข้อนะผมพิมพ์หัวข้ออะไรตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหาเนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วนะผมเราก็กดส่งตั๋วไปผมตัวนี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหาการบินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยง่ายๆเลยผมตามแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เกิดปัญหานะครับผมอ่ะก็ตามนี้เลยนะอ่ะหรือว่าใครผมที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีแต่ผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยแล้วผมได้ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนและคนรู้จักไอ้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกไปที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วผมส่งการแนะนำเพื่อนนะผมเราก็จะเข้ามาแนะนำเพื่อนกันก็ได้ง่ายๆเลยผมเพียงเรากดเข้ามาเนาะก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้เข้ามาผมเพื่อเป็นการสมัครเว็บไซต์ผมเราก็ไปใช้งานอะไรกันใช้งานบริการอะไรต่างๆผมในเว็บไซต์เนาะเท่านี้ก็เป็นการแนะนำกันให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วผมก็ตามนี้เลยเนาะอ่ะนี่ผม อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดอะไรกันไปมากกว่านี้แล้วนะผมผมก็ลองกลับไปดูที่ยอดฟอลของไอ้ TikTok เรากันดีกว่าผมว่าเอ้ยเดี๋ยว อ่ะเหมือนเมื่อกี้อ๋อนี่เลยผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของ TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันที่ร้อยแบบนี้แล้วนะผมผมยังตกใจแล้วผมก็ขึ้นไวกันมากเลยนะผมโอ้ก็มีการแถมขึ้นมาด้วยผมแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามผมเดี๋ยวก็ให้เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยผมกับเว็บไซต์ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม เนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมสำหรับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวก็ให้กดเข้ามาแล้วก็มาทำการในส่วนที่ท่านสนใจหรือว่าจะเป็นการปรับยอดฟอลของ TikTok วันนี้ก็เข้ามากันได้เลยนะผมตามแบบนี้ไปเนาะโอ้แล้วก็ไวมากเลยผมผมจะตกใจเลยนะครับผมเมื่อกี้เนาะโอ้แล้วก็แถมกันด้วยผมโอ้ขึ้นมาตั้งร้อยเก้าสิบแปดเลยเนาะอ่ะก็แบบนี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนการทำใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามเดี๋ยวก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยนะผมในส่วนวิธีการเนาะอ่ะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ฝากเอาไว้เดี๋ยวไปทีนี้เลยแล้วกันนะผมในส่วนขั้นตอนการทำเพิ่มยอดฟอลเนาะอ่ะก็เป็นว่าก็ขอบคุณนะผมที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะแต่ผมพูดอะไรผิดไปในวันนี้ผมต้องขอโทษกันด้วยผมที่ทำการอะไรพลาดไปหรือพูดพลาดไปเนาะหรือถ้าพูดไปแล้วก็เข้าใจผมกันอยู่แล้วจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณด้วยแล้วผมก็ขอบคุณนะครับ